ณวันนี้เจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว ไม่มีใครอยากเสียใจ ไม่มีใครอยากผิดหวัง โดยเฉพาะเจนนี่ เจนพูดเลยว่าหลายปีแล้ว อืม คือเจนจะรู้สึกว่า พอเจนไม่มีความสุข พอเจนทุกข์เจนจะแบบเหมือนเก็บไว้ข้างในลึกๆของหัวใจอะแม้แต่พี่ๆเองเจนก็จะไม่ค่อยโชว์ เจนจะชอบเล่นตลก เพราะเจนรู้สึกว่าเหมือนแบบ เจนโตมากับความเป็นคนของประชาชน เราต้องให้ความสุขกับประชาชนจริงๆ ก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เราคือทีม เราคือทีมเวิร์กเราต้องทำทุกอย่างให้ลูก เราต้องทำให้ลูกมีความสุขมากที่สุด จะไม่โกหกกับน้องอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามที่จะ save หัวใจเขาให้ได้มากที่สุดด้วยการที่เฮ้ย daddy ยุ่งอะไรเงี้ย หรือว่าแบบเอ้ยตรงนี้มัน คือเราก็จะอ้อมไปมากกว่าที่เราจะต้องมาทำร้ายจิตใจ เด็กคนนึง โดยเฉพาะแบบเขาเป็นลูกเรา